ฟรีก็เก่งได้ EP 10 แล้วนะจ๊ะ EP นี้จะพูดถึงอะไรเอ่ย พูดถึงวัน เดือน วันที่ ปี เอาให้ครบเลยเนาะ จะเอาไปพูดเป็นก็เป็นเรื่อง basic ที่ต้องรู้นะคะ ในภาษาอังกฤษไม่ดีนะจ๊ะ เริ่มเลยค่ะ วันจันทร์ถึงอาทิตย์คำถามที่มักจะเกิดขึ้นเนาะ ก็คือ What day is it? What day is it? คำว่า day นะลูกดูตามไปเลยนะคะคำว่า day ก็แปลว่าวันนั่นเอง ตามที่เคยสอนไปเจอประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า what ที่แปลว่าอะไร ให้หนูแปลถอยหลังไปก่อนเลยเนาะมันประโยคนี้ก็เลยแปลว่า มัน it คือมัน is คือวันอะไร What day is it? มันคือวันอะไร นั่นเองเอาไว้ถามได้เลยนะคะ ซึ่งแน่นอนวันก็มีอยู่กี่วันคะ7วันด้วยกันตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์เรามาดูภาษาอังกฤษของวันแต่ละวันกัน วันจันทร์ Monday Monday ไปด้วยกันนะ วันอังคาร Tuesday Tuesday พยายามอย่าอ่านว่า Tuesday นะลูกบางคนเคยได้ยินมา Tuesday Tuesday นี่ไม่ถูกนะ ต้องเป็น Tuesday ไปเชิงสระอูเลยเนาะ Tuesday วันพุธเนาะ Wednesday Wednesday ที่เป็นเรื่องใครดูไหมใครดู Netflix มั้งเรื่อง Wednesday Addams Family สนุกมากไปดูนะ Wednesday วันพุธ วันพฤหัส Thursday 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 วันศุกร์ Friday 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 วันเสาร์ Saturday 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 วันอาทิตย์ Sunday Sunday อีกหนึ่งรอบเป็นภาษาอังกฤษไล่ไปด้วยกันไปพร้อมๆกันนะ Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday จำได้ยังจำไม่ได้กดหยุดและทวนให้ได้ก่อนเพราะเดี๋ยวหน้าต่อไปจะเหลือแค่ภาษาไทยแล้วเด้อ ไปค่ะ อ่ะ ไหนวันจันทร์คืออะไร วันจันทร์คืออะไร Monday Monday วันอังคาร Tuesday Tuesday วันพุธ Wednesday Wednesday วันพฤหัส Thursday Thursday วันศุกร์ Friday Friday วันเสาร์ Saturday Saturday วันอาทิตย์ Sunday Sunday ให้ทุกคนตบมือให้ได้หน่อยปะปะปะไปต่อค่ะ ถัดจากวันเป็นเดือน เดือนภาษาอังกฤษออกเสียงว่า month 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 นะคะคำถามของเดือนก็คือ What month is it? What month is it? แปลถอยหลังเหมือนเดิมก็คือมันคือเดือนอะไร What month is it? นะคะ เวลาตอบหนูก็ตอบด้วยนะ it is จุดๆ เหมือนคำถามเรื่องเมื่อกี้ What day is it? มันคือวันอะไร เวลาตอบก็ it is สมมติวันจันทร์ก็ it is Monday มันคือวันจันทร์ไงจ๊ะ It is Tuesday มันคือวันอังคารไงจ๊ะพี่ อันนี้ก็เป็น What month is it อันนี้จำเยอะหน่อยเนาะ ก็มันมี 12 เดือนมกราคมถึงธันวาคม อันนี้ก็จะยากนิดนึงนะคะ ต้องตั้งใจจำ มาฝึกออกเสียงไปด้วยกันลูก เดือนแรกมกราคมค่ะ ภาษาอังกฤษ January ช้าๆนะ January ary จะเป็นแบบ ary ary อะ January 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 มกราคม กุมภาพันธ์ February ช้าๆ February ary February February กุมภาพันธ์นะ February กุมภาพันธ์ เริ่มง่ายแล้วมีนาคม March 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 เมษายน April April พฤษภาคม May May มิถุนายน June June กรกฎาคม July July สิงหาคม August August กันยายน September September ตุลาคม October October พฤศจิกายน November November ธันวาคม December December นะคะ อีกรอบหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษไปด้วยกันหมดเลยนะ January February March April May June July August September October November December นะคะ อ่ะทีนี้มาต่อเนาะในส่วนของเดือน ทีนี้เหลือแต่ภาษาไทยแล้วนะ ลองทวนตัวเองว่าได้ไหมนะลูกท่านไม่ได้กลับไปที่สไลด์เมื่อกี้ก่อนเนาะย้อนกลับไปที่สไลด์เมื่อกี้ก่อนนะคะ แล้วลองทบทวนตัวเองก่อนเนาะ อันแรกมกราคมอะไรเอ่ย January January กุมภาพันธ์ February February มีนาคม March March เมษายน April April พฤษภาคม พฤษภาคมอะไรเอ่ย May อันนี้ง่ายเลย May May มิถุนายน June June กรกฎาคม July July สิงหาคม August August กันยายน อุ้ยค่ะเมื่อกี้สิงหาคม August ถูกแล้ว กันยายน September September ตุลาคม October October พฤศจิกายน November November ธันวาคม December December โอเค ลองไปทวนกันนะลูกแล้วล่ะ เขียนยังไม่ได้ไม่เป็นไร แต่อยากให้จำได้ว่าแต่ละเดือนภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะคะ แล้วก็พอจำได้ปุ๊บต่อไปนี้เวลานึกถึงเดือนก็พยายามนึกเป็นภาษาอังกฤษจะได้จำได้ไปตลอดยาวๆนะลูก อ่ะมาเริ่มเรื่องที่ยากกันหน่อย เมื่อกี้ได้วันแล้ววันง่าย Monday ถึง Friday เดือนก็ยากนิดนึงแล้วกัน January ถึง December เรื่องอันเนี้ยยากหน่อย อันเนี้ยยากเลยแหละ ก็คือวันที่ date วันที่ภาษาอังกฤษคือ date นะลูก date เหมือนไปออกเดทเลยแต่ใน date แปลว่าวันที่นะคะ ส่วนวันคืออะไรนะวันคือ day เดือนคือ month วันที่คือ date แบบวันที่ 1 วันที่ 2 เนี่ยคือ date นะคะคำถามก็ what is your ก็ได้หรือก็เป็น what's what apostrophe what ลูกน้ำ s ตรงเนี้ยนะคะ ย่อมาจาก what is นะลูก ก็คือ what's the date today วันนี้วันที่คืออะไร วันนี้วันที่คืออะไรนะคะ What's the date today เนาะปึ๊บมาดูกัน แถวแรกนะลูก อันนี้ต้องตั้งใจดูเลยนะนี่ก็มีความยากกรุบกริบอย่างที่บอกนะคะ ต้องจำวันที่ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีเขียนเป็นตัวเลขว่าวันอะไร แล้วก็จะมีต่อท้าย 2 ตัวนะคะ แบบนี้แบบนี้ ต่อท้ายก็มาจากชื่อเรียกของมัน 2 ตัวสุดท้ายของชื่อเรียกของมัน เช่นวันที่ 1 ภาษาอังกฤษเรียกว่า first first ลงท้ายของ first ก็คือ st เวลามาเขียนวันที่ก็เลยเป็น 1 st เนาะ วันที่ 2 ภาษาอังกฤษเรียกว่า second second ลงท้าย nd เวลาเขียนก็เลยเป็น 2 nd วันที่ 3 คือ third third ลงท้าย rd ก็เลยเขียน rd อ่ะ4ถึง10 เริ่มง่ายแล้วก็จะเป็นคล้ายๆตัวเลขปกติแค่ลงท้าย th นะลูก ก็จะเป็น fourth เสียง th คือแบบ แบบนี้เนาะ5ก็ fifth เปลี่ยนจาก five เป็น fifth เนาะ เหมือน 50อะ 50 อันนี้ 5 ก็ fifth วันที่ 5 sixth sixth วันที่ 6 seventh seventh eighth eighth ninth ninth tenth tenth เนาะ มันจริงๆ แล้วคำที่พิเศษเอาทำเป็นไฮไลท์สีม่วงให้ที่หนูต้องจำก็จะมี first สีม่วง สีม่วง สีม่วงเอาสีชมพูแล้วกัน first ที่ต้องจำ second ต้องจำ third ต้องจำ fifth อ่ะต้องจำหน่อย เพราะว่า four เหมือนเดิมก็ง่ายๆแค่เติม th ไปวันที่ 4 ก็ fourth six seven eight nine ten ก็เหมือนเดิมก็ไม่ต้องจำอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็จะเป็นลงท้ายด้วย th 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 ไปเนาะปึ๊บอ่ะมาดู 11 ถึง 20 อันนี้ก็แอบง่ายเหมือนกันนะคะ 11 ก็ eleventh 12th 13th 14th 15th 16th 17th 18th 19th อันนี้ก็เหมือนเดิมหมดเลยเนาะ ลงท้าย th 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 ออกเสียงเหมือนเดิมนะคะ หนูอาจจะสังเกตสำหรับคนที่จำวิธีเขียนได้เนาะ 12 เปลี่ยนวิธีเขียนนิดนึง แต่ไม่ต้องสนใจตรงนี้ให้หนูรู้ว่ามันก็อ่านว่า 12 เหมือนเดิมไปนะคะคำว่า nine อ่ะแถวแรก nine ตัว e หายไปจาก nine หรือ nin แต่อ่านว่า nine เหมือนเดิมได้เลยนะลูกมันมาดูสิ่งที่ต้องจำอีกค่ะ คือคำว่า 20 ปกติวันที่ 20 เอ้ย20 เลข 20 คือ 20 แต่วันที่ 20 นะลูกหนูดูแถวล่างขึ้นมา ให้อะไรขึ้นมา ตัวเลขที่ลงท้ายด้วยตีก็คือ 20 กับ 30 เนี่ย จะเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม th แล้วเติม eth นะลูก เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม eth เนาะ ตรงดังที่ลูกศรขึ้นมาเลยจาก 20 เลยออกเสียงว่า 20th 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 30 ก็เป็น 30th 30th แบ่งเป็น 3 พยางค์เนาะ 20th 30th อันนี้ก็ต้องจำไปนะคะ 21 ก็คือ 21 มันก็คือวันที่ 21 21st 22nd 23rd อ่ะ อันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องจำส่วนที่เหลือก็ง่ายเติม th ไปเหมือนเดิม 24 ก็ 24th 25th อันนี้จำหน่อย 26th 27th 28th 29th 30th อย่าลืมเนาะตรงนี้ 30th 31 ก็ 31st 31st นะคะงั้นตรงจุดนี้ก็ต้อง capture แล้วก็ไปท่องจำเอาวิธีท่องจำก็คือหลับตาแล้วก็ 1 first 2 second 3 third ไล่ไปจนถึง 31 สัก 5 รอบ 10 รอบเดี๋ยวก็จำได้ลูกนะคะอ่ะมาถึงปีกันแล้วเนี่ยแป๊บๆก็จะจบคลิปนะคลิปนี้ค่อนข้างไวเนาะไวก็จริงแต่หนูต้องทบทวนตัวเองเยอะๆเพราะมีเรื่องที่เป็นเรื่องใหม่แล้วก็ต้องทบทวนเอาไปทบทวนเองเยอะๆพยายามไปท่องทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์คืออะไรเดือนมกราถึงธันวาคืออะไรวันที่1ถึง31ลองไล่ท่องทุกวันดูแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้นะคะ สุดท้ายก็คือ ปี ปีภาษาอังกฤษคือ year year ที่แปลว่าปี year แปลว่าปีเลยนะลูกอ่ะวิธีอ่านปีนะดูตามไปด้วยกันเลยนะคะ จะแบ่งเป็นเลข2หลักอาจจะงง2หลักอะไรวะ ลองดูสมมติปีนี้ปี 2566 66 หรือ 65 สมมติว่า 66แล้วกันไม่แน่ใจเท่าไหร่ น่าจะ 66 โอเค ปีนี้ปี 2566 แบ่งเป็น 2 2 2 หลักลูกก็อ่านเป็น 25 66 เห็นไหมแบ่งอ่านเป็น 25 66 นี่คือวิธีอ่านปีนะคะแบ่งเป็น 25 แล้วก็ 66 อ่ะ มาดูตัวอย่างกันต่อลูก ฝั่งซ้ายมือค่ะ สมมติปี 1750 ก็ต้องแบ่งอ่านเป็น 1750 เป็น 1750 นะคะ ปี 1826 ก็ต้องแบ่งอ่านเป็น 1826 1826 ปี 1984 ก็ต้องแบ่งอ่านเป็น 1984 1984 ปี 2017 ก็ต้องแบ่งอ่านเป็น 20 17 ก็ได้แก่ 20 17 นะคะ ก็แม้ไม่ได้ยากมากเนาะปึ๊บเริ่มยากขึ้นมานิดนึง ตัวเลขปีถ้าเป็นปีถ้วนลูกแบบปีแบบ 1,400 ถ้วน 2,000 ถ้วนอ่านยังไงมาดูกัน ถ้าเป็น 1,400 ถ้วนจะอ่านเป็น 1,400 นะลูกก็เป็น 1400 สมมติ 1,700 ก็ 1700 เป็น 1700 นั่นเอง 1,700 2,000ถ้วนๆแบบนี้ก็อ่านไปเลย 2000 ปี 1000 ก็ 1000 ไปเลยนะคะปึ๊บ แถวที่ 3 กลุ่มที่ 3 ถ้า2เซกเลขหลังของปีเป็นปีหลักหน่วย ปีแบบ1ถึง9 1401 1402 เป็นปีแค่หลักหน่วยไม่มีหลักสิบมานะลูก วิธีอ่านจะอ่านเป็นแบบนี้นะ เช่น 1401 จะแบ่งเป็น 14 แล้วก็ 01 0 ภาษาอังกฤษในปีจานก็ O ไป ก็จะเป็น 1401 ปี 1701 ก็เป็น 1701 ก็คือ 1701 2001 อ่านไปเลย 2001 หรือ 2001 เลยก็ได้นะคะ ฝึกให้ดีนะ อ่ะ มี5เลขให้ฝึก 2009 คืออะไรให้นึกก่อน 2009 ก็คือ 2009 หรือ 2009 ไปเลย 2024 แบ่งเป็น 20 24 ก็ 2024 2024 1909 แบ่งยังไง แบ่งเป็น 19 09 ก็คือ 1909 0 คือ O ในที่นี้เนาะ 1909 1989 ก็แบ่งเป็น 1989 ก็คือ 1989 1989 อ่ะ เป็นเลขปีถ้วนๆมั่ง 1,700 ก็คือ 1,700 นะคะ เป็น 1700 1700 นั่นเอง ตอนนี้ก็จะได้ความรู้เรื่องวัน เรื่องเดือน เรื่องปี เรื่องวันที่ไป ต้องเอาไปฝึกใช้นะลูก ต้องเอาไปฝึกใช้เสมอนะคะ นั้นอย่าลืมไปฝึกใช้ด้วยนะวันนี้ แค่นี้ไว้เจอกัน EP หน้า สวัสดีค่ะ